Center ได้เลยนะพี่พูดตรงนี้ได้เลยเนาะ
ได้เลยครับพี่ปุ้ย
โอเคครับโทษนะครับพี่ครับผมได้เลย
ระวังมันหลุดระวัง
ได้ครับ1 2 3มา
อ่ะพี่ปุ้ยครับกับการตัดสินใจเปิดบริษัทนี้ฮะ13 Thirtteen
ครับก็เป็นบทบาทที่ท้าทายครับเพราะจริงๆแล้วเหมือนว่า ตอนที่ผมเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ผมอยากเป็นผู้กำกับครับและเวลาเราเป็นผู้กำกับเรารู้สึกว่าเราอยากเปิดบริษัทหนังมันก็เลยประจวบเหมาะพอดีครับเรารู้สึกว่าจุดแข็งของ
อืม
หนังหรือว่าของเราอ่ะคือหนังสยองขวัญ
ค่ะ
มันมีหนังสยองขวัญหลากหลายแนวอะครับมันมีแบบผู้กำกับอย่างฮอลลีวูดอย่างแซมไรมี่เขามี Ghost House Picture หรือว่าที่เรารู้จักจาก Blumhouse อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เอ้ยบริษัทหนังสยองขวัญมันสนุกและมันเป็นการที่ดันแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วทำให้เขาเจอที่ชัดเจนว่าเวลาวันหนึ่งโลโก้เราขึ้นเสร็จเพื่อเขาจะรู้เลยว่าเราทำหนังสยองขวัญแล้วก็เป็นหนังสยองขวัญที่ เหมือนมีใบ cer การันตีว่าเรามีความที่จะตั้งใจครับแล้วก็เป็นงานขายไอเดีย
ขนาด
แสดงว่าบริษัทนี้ล้วนๆก็คือหนังผี
ทำหนังผี
ใช่ครับจะเป็นหนังสยองขวัญล้วนๆครับแล้วก็มีหลากหลายความสยองขวัญมีทั้งท่าได้ดูได้มีทั้งสยองขวัญ comedy สยองขวัญ horror สยองขวัญติดกาวๆหน่อยจริงๆจะมีเรื่องที่8ที่ยังไม่ได้เปิดนะครับแต่มันเป็นสยองขวัญอีกแนวหนึ่ง
แต่ทุกคนเลยสงสัยว่าเปิดบริษัทมาเดียวก็เปิด line up หนังมาทีเดียว7เรื่องเลย
ใช่ครับแต่ทุกอย่างนี้ก็มีแค่ที่เสร็จแล้วแค่เรื่องเดียวที่เหลือจะมีการพัฒนาอยู่ก็มีกฤษดาพาราไดซ์ที่น่าจะได้เปิดในประมาณเดือน2เดือนนี้นะครับเปิดแน่ๆแล้วก็ตามมาน่าจะเป็นสแคลโลมูวี่หรือว่าเฟิร์สแคมปิ้งที่จะเปิดในปีนี้ต่อ
อืม ทำไมตัดสินใจประกาศทีเดียว7เรื่องเลยเหมือนไม่ค่อยประกาศมาทีละเรื่องทีละเรื่อง
เรารู้สึกว่าเป็นแพ็คเราก็เห็น character บริษัทชัดเจนเลยว่าเรา มาตรงไหนมาแนวไหนแล้วก็ อยากให้เห็นว่าอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราผ่านกระบวนการคิดเพราะว่าถ้ามีแค่เรื่องเดียว character มันก็ยังไม่ออกนะครับ
แต่ว่าคือเจ็ดเรื่องนี้คือจะฉายภายในปีนี้หรือว่า
จริงๆปีนี้ผมว่าน่าจะแล้วเสร็จประมาณ 3-4 เรื่องครับจะไม่ถึง7เรื่องครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีอีก3โปรเจกต์ที่ยังค้างอยู่เนี่ยมันจะเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากมันต้องใช้เวลานิดนึงครับ
ก็แสดงว่า7 โปรเจกต์นี้มันก็จะต้องต่อเนื่องไปประมาณ2ปี
แต่ก็คือทั้งสามเรื่องนี้ก็คือ
ใช่ครับโดยประมาณครับแต่ก็เชื่อว่าระหว่างที่อีก3โปรเจกต์ที่ค้างก็คือสมิงที่เสริงสางแรงวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์แล้วก็ Home Sweet Home เนี่ยระหว่างที่รอการผลิตมันอาจจะมีหนังเรื่องอื่น
แทรกเข้ามาอีก
เกิดขึ้นก็ได้ครับ
แปลว่า ความตั้งใจคืออยากจะผลิตหนังในต่อปีของบริษัทสักกี่เรื่องคะ
ก็จริงๆความตั้งใจไม่มีเหมือนผมก็ได้คุยกับเฮียจุ้ยแล้วแกก็บอกว่า พร้อมเมื่อไหร่เอาให้ดีที่สุดแล้วค่อยเปิด
อืม
ซึ่งมันคือ ประมาณนี้เลยเพราะเอิญว่า7เรื่องเราคิดได้ไวแล้วเราก็สนุกกับมันแล้วเราก็ปล่อยเต็มแม็กอะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมรู้สึกว่าถ้า line up แล้วปล่อยผลงานเรื่องต่อไปมันอาจจะต้องดูเทรนด์ดูเทรนด์ตลาดไทยแล้วก็ตลาดต่างประเทศด้วยว่าเทรนด์มันจะเป็นไปทางไหนแล้วอะครับ
อย่างแรงวัดสะเกตก็เหมือนได้ข่าวว่าเปิดออกมาแล้ว
แรงว่าสเกตเหมือนประกาศเพื่อว่าเรื่องนี้มีอยู่ในพระนครฟิล์มครับตอนนั้นแ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่นั้นเลยครับเพราะจริงๆแล้วเฮียจุ้ยก็ติดต่อผมไปทำแรงว่าสเกตจนมันบานปลายเป็นบริษัทขึ้นมาเนี่ยครับ
อ่า อ๋อ
แสดงว่าก็ต้องรอ
ใช
process ต่อไป
ใช่ครับรอก่อนครับเพราะว่าจริงๆเราก็ได้คุยกันแล้วว่าโปรเจกต์ที่ผมกำกับมันก็ควรอาจจะไม่ได้ต้อง เต็มที่น่าจะ2 ปีเรื่องหรือว่าปีละเรื่องพอไม่ควรงั้นไม่มีเวลาดูแลบริษัทครับ
งั้นทุกเรื่องแสดงว่าพี่ก็ไม่ได้กำกับเองทุกเรื่อง
ถ้า7เรื่องไม่ได้กำกับเองทุกเรื่องครับแต่ใน3เรื่องหลังเนี่ยมันยังใช้ชื่อผมในการันตีในการที่มาทำอยู่อะครับ
อืม
แต่มันไม่ใช่
แต่ปีนี้จะได้ดูสามเรื่องหรือว่าเสร็จสามเรื่อง
ปีนี้ถ้าได้ดูชัวร์ๆก็มี Attack นะครับกฤษดาพาราไดซ์นะครับสแครั่วเพราะว่าสแครั่วเป็นยำหนังจี้อะครับมันเป็นยำก็คือถ้าเรื่องย่อมันก็คือ ถ้าฟังดูแล้วว่ามันต้องฉายปีนี้คือหลานอยากได้มรดกอาม่าคือสวนทุเรียนเลยต้องเข้าไปอยู่ในบ้านอาม่าแล้วดันไปทำอาม่าตาย
ยำหนังรูยำเป็นยำ
ใช่เมื่อทำไมอาม่าตายก็เลยต้องไปติดคุกก็เลยอยู่ไปบ้านฝั่งธนแล้วเกิดการต่อสู้กันเลยแหกคุกมาเสร็จปุ๊บมีทางเดียวที่จะแก้ต่างได้ก็คือเขาต้องเข้าดงขโมดเพื่อไปหาทนายกวง
โอ้โ
อ๋อ
ครับ
ห
ทุกเรื่องมารวมกันในเรื่องนี้
ใช่ครับเพราะฉะนั้น ถ้าฟังเรื่องย่อมันต้องฉายปีนี้ครับปีอื่นไม่ได้ละ
ค่ะ
เออ
ครับ
เออ
ก็เยอะเหมือนกันนะพี่ถ้าหนัง
อ่ะ
บริษัทหนึ่งทำ
ใช่ครับ
หนังขายสามเรื่องในปีเดียว
ใช่ครับ บวกกับมีเรื่องอื่นๆด้วยแต่เราโชคดีว่าเราให้ผู้กำกับที่รับผิดชอบแต่ละโปรเจกต์แล้วเราก็คอยคุม รวมๆอีกทีอะครับ
แต่มันไม่ใช่แค่ของบริษัทเพราะว่า
มีเรื่องอื่นด้วยใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเรารู้สึกว่าเราอยากสร้าง character ที่มันแตกต่างนะครับอยากให้มันมีหนังเป็นอีกแนวอีกช่องอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นAttack ก็จะเป็นหนังวัยรุ่นซึ่งผมดูว่าถ้าณตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่พนอแต่พนอเรื่องเล่าเรื่องคุณไสยแต่เราจะเล่าเรื่องผีเต็มเต็มผีแบบเหมือนถ้าใครดูธี่หยดสองรู้สึกว่าเหนื่อยเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบนั้นก็คือจะดูเดือดหลอกหลอก non-stop หลอกหลอกเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งอะครับแล้วก็อย่าง First Camping ผมเชื่อว่าไม่รู้ว่ามันจะทันหรือเปล่าแต่ First Camping มันจะเหมือนเราดูเรื่องผิด ได้ดูไหมครับเกี่ยวกับเด็ก
อ๋ออ๋ออ๋อ
Stranger Things Black Phone มันเก่ามันเล่าเรื่องสยองขวัญเกี่ยวกับเด็กผมรู้สึกว่าเนี่ยน่าจะเป็นอีกเกณฑ์หนึ่งที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันยังแตกต่างนะครับสแครั่วชัดเจนอยู่แล้วว่ามันยำหนังผีมันยำหนังที่เป็น iconic ของหนังไทยทั้งหมดไว้อะครับส่วนกฤษดาพาราไดซ์ชัดเจนเพราะว่าเรามีทั้งน้องโฟร์ทน้องยอดและมีการขายและการเล่าเรื่องเกี่ยวกับวัยรุ่นผมว่ามันก็ในสไตล์ของพี่ไม้น่าจะช่วยอะไรบางอย่างได้ให้มันสนุกนะครับ
แต่ว่าโปร
แล้วสมิงที่
แต่โปรเจกต์ถามถึงโปรเจกต์ธี่หยดได้หรือยัง
ไม่เอาขอสมิงที่เสิร์ฟสารมาได้ไหมคือตอนแรกมันเป็นทอโทไหมคะพี่มีการเปลี่ยนไหมคะหรือว่ายังไง
อะไรนะครับ
หนูแอบเห็น
สมิงที่เสริงสางตอนแรกเหมือนมันเป็นทอทง
สมิงที่เสริงสางอะค่ะ ไดฟ์แรกหนูเห็นเป็นทอทงตัว
ใช่ผมก็บอกว่าอย่าไปอะไรกับเขามันคนละเรื่องกัน
มันเกิดอะไรขึ้น
มันคือผมกลัวการสับสนว่ามันคือธี่หยดผมว่ามันควรจะเป็นทอทหารอะไรอย่าเป็นทอธงเลยเดี๋ยวมันจะมีการสับสนเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็น IP ของเขาที่เราก็ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เสริมสารจะเป็นการเล่าเรื่องใหม่
ค่ะ
อ่า
นะครับแต่เป็นการเล่าเรื่องใหม่ที่เราใช้ เสียง feedback จากธี่หยดสองมาว่าคนดูอยากดูอะไรคนดูจะต้องการอะไรแล้วความสนุกโบ๊ะบะมันคืออะไรเราก็เอาไอ้ ความคิดเห็นทั้งหมดนะครับมารวมกันเพื่อเกิดเสน่ห์ที่เสริมศักดิ์
แต่ความเกี่ยวโยงไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอเค
คือจริงๆตอนแรกเป็นทอทงแล้วเราเปลี่ยนหรือว่ายังไงอะคะพี่
ก็จริงๆเขาก็น่าจะทำกันเห็นว่ามีที่เลยใส่เหมือนกันผมบอกเอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวมันจะสับสนกันเปล่าๆ
อาเดี๋ยวกลายเป็นปัญหา
ใช่
อ่ะ
แต่
หลายคนสงสัยเลยตามเรื่อง
โปรเจกต์ที่หยด
โปรเจกต์ที่
ภาคสาม
สามคือยังไงอะ
ธี่หยดสาม
กับพี่คุยจะยัง
พี่ก็ยังทำ
พี่คุย
ไงต่อ
อยู่ไหม
กำกับ
คือหลังจากที่ธี่หยดสองจบอะครับผมก็ตั้งใจว่าทำเป็นปิดแล้วก็คือถ้าใครได้ดูก็รู้สึกว่ามันจบไปแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับตอนนี้เวลามันเกิดธี่หยดสามแต่บังเอิญว่าผมได้มารับมอบหมายคือมาดูแลบริษัทนี้แล้วก็ยังมีอีกเรื่องคือท่าแร่
อ่า
อืม
สหบุคคลที่ยังทำอีกเพราะฉะนั้นในเรื่อง timing ของเวลาผมจะไม่มีเวลาที่จะไปทำธี่หยดสามได้เลยครับก็เลยบอกเขาว่าแต่ด้วยการที่ทางเมเจอร์กับช่องสามเขา ตั้งหมุดแล้วว่าต้องฉายตุลาปีนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถทำทันก็เลยต้องถอนตัวแล้วก็เชื่อว่า
ค่ะ
ไอเดียเราหมดแล้วอะครับแต่เชื่อว่าเดี๋ยวไอเดียมันควรจะต้องส่งต่อให้ผู้กำกับคนใหม่ที่มีไอเดียสดแล้วก็ต่อยอดได้
อืม
ดังนั้นก็คือพี่คุยจะไม่มีส่วนร่วมกับที่หยดสาม
ไม่ได้ไม่ส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้แล้ว
ใช่ใช่ไม่ได้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์ครับ
รู้สึกเสียดายไหมเพราะเหมือนเป็นลูกที่เราเลี้ยงดูมาตั้งแต่ 1
อ๋
ตั้งแต่
อ
2เนี่ยเออ
ออก
ก็จริงๆผมก็รู้สึกว่า ส่งลูกจบมหาลัยแล้วอะครับผมว่าโอเคมันได้แล้วแหละ
อา อะฮะ
นะครับก็มันก็มีอะไรใหม่ๆที่เราน่าจะได้ทำกันนะครับ
ค่ะ
แปลว่าในความคิดของคุณเองคือมันน่าจะ
อาจบแค่นั้น
จบที่ใน part สองในไอเดียของเรา
ก็จริงๆถ้าทำภาคสามผมยังคิดไม่ออกถ้าถามตอนนี้ว่ามันจะเล่ายังไงอะครับมันอาจจะต้องใช้เวลา2-3 ปีกว่าเราจะไปตกตะกอนอะไรบางอย่าง
อืม
นะครับก็ยังคิดไม่ออกหมดแม็กแล้วครับ
กลัว
ก่อนหน้านั้นมีการคุยกันไหมคะว่าเฮ้ย มันจะเร็วไปเปอร์มัน
มันหมดแม็กซ์แล้วนะตอน
ก็มีการคุยครับว่ามันเร็วอยู่อะครับแต่ก็มันมีเรื่องของเรื่อง marketing ธุรกิจมีนู่นมีนี่ซึ่งเราก็รู้สึกว่าโอ้เราสู้ไม่ไหวอะครับ
ค่ะ
เออ
ก็ต้องยอมหน่อย
ซึ่งคิดไหม
กลัวว่าเรามันจะไม่ถ้าเหมือนว่าถ้าเราทำต่อมันจะไม่
มันจะไม่ success ไหม
success
ภาคสามมันจะไม่ success เหมือน
ผมก็เชื่อ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เดิมไหม
ว่าทีมงานหลายๆทีมก็จะเป็นทีมคล้ายๆเหมือนทีมเดิมอยู่อะครับแล้วก็มีเสริมทัพทีมใหม่ผมว่ามันก็น่าจะเป็นมุมมองอีกแบบอะครับเราเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์นั้นแต่ก็เชื่อว่ามันคงขับเคลื่อนแล้วคงต้องมีอะไรเล่าใหม่ๆน่าสนุกอยู่นะครับ
เรื่องของตัวนักแสดงเกี่ยวไหมคะที่แบบว่าทำให้มันแบบ
อา
ต้องรีบเร่ง
อะไรนะครับ
เรื่องของตัวนักแสดงอะ
เรื่องของธี่หยดสามนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะตัวนักแสดงมีเกี่ยวไหมคะที่แบบทำให้
อ๋อเลยต้องรีบเปิดใช่ไหมครับผมว่าน่าจะไม่ใช่มันเหมือนว่าเป็น timing ที่เขาวางไว้อะครับมันเลย book เป็น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ
อย่างนั้น
จบกันด้วยดีใช่ไหมครับพี่
เออใช่เออไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมพี่
อ๋อจบกันด้วยดีครับจบกันด้วยดีครับไม่มีอะไรไม่มีครับ
เพราะหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมไม่ทำแล้ว
อ่
เออนั่น
อะไร
า
นี่
อย่างงี้
ก็ช่วงแรกมีงอนอยู่แล้วผมก็บอกเหตุผลว่าเรามีเหตุผลอย่างนี้นะเพราะดื้อๆ1
อะไรอย่างเงี้ย
2 3อะไรเงี้ยแล้วก็มันเขาก็รู้อยู่แล้วความฝันของผมคืออยากเปิดบริษัท
อืม
มันมาตามโจทย์ผมอยู่แล้วอะครับก็เลยไม่มีอะไร
แต่พอเป็นหนังที่เราสร้างมาค่ะแต่ว่าพอมันต้องเดินต่อไปโดยที่เราไม่มี
โดยที่ไม่มีเรา
โดยที่ไม่มีเราเออเราเสีย
เรา ความรู้สึกตอนแรกที่แบบโอเคเขายังต้องทำอยู่อย่างเงี้ย
ก็มีหลายคนพูดอย่างนี้ว่าทำไมไม่รู้สึกเสียดายแต่ผมเอ้ยผมไม่นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผม Finish ไปแล้วผมจบแล้วเรารู้สึกว่า เราอยู่กับมันเกือบ3 ปีอะครับ
อืม
ถ้า ให้ผมไปอยู่มาสัก4 ปีหรือ5 ปีผมไม่ไหว
อ่า
ผมอยากจะเล่าอย่างอื่นผมรู้สึกว่าผมมีมุมมองและมีไอเดียอย่างอื่นที่อยากจะทำนู่นทำนี่อะครับ
อืม
ไม่งั้นมันก็จะไม่เกิดแบบ7โปรเจกต์เนี้ยฮะ
อ่า
แต่ว่าสมิงก็คือยังมีความ
กลิ่นอาย
กลิ่นอายหรือว่ามีเรื่อง
กลิ่นอายครับมีความกาวมีความสนุกดุดันแล้วก็มีความบันเทิงอย่างที่คนอยากคือต้องบอกก่อนว่าตอนธี่หยด2มาสิ่งที่ผมโดนคอมเมนต์ที่สุดว่าทำไมไม่มีผู้กององอาจ
อืม
อ๋อ
ทำไมไม่มีนายพรานปิ้งไก่รู้เงี้ยไม่โดนไม่หลงทางหรอกว่าอ่ะงั้นมาเลย
อ่า
อ๋อก็มาทำมาใช้อัน
มันก็เลยอยู่ในเรื่องนี้ใช่
ก็เลยมาอยู่ในเรื่องนี้แทน
อยู่นี้เลยครับ
อ่ะโอเค
โอเค
แต่ว่าแล้วจะเกี่ยวกับเรื่อง
ขอบคุณครับพี่คุย
ครับเช่นกันครับ
เกี่ยวกับธี่หยดด้วยไหมคะหรือว่าไม่เกี่ยวเลยเป็นเรื่องแค่แบบ
ไม่เกี่ยวเลยครับคนละเรื่องเลยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ครับ ขอบัคุณครับ
บ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ตอบจ๋าที่เหมือนไม่ฟังคำสัมภาษณ์เลยนะมึงอ่ะ
จ๋าสิ
กูฟังอยู่
ไม่เคยจะฟังเลย
ไม่เคยฟัง
ค่ะ
พี่คุยพี่คุยอยู่ก่อน พี่คุยถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน